ตอนนี้เราก็อยู่สวนสาธารณะซอยชัยพฤกษ์สี่วันนี้ก็แบบ ว่างไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี ก็เลยคิดว่า จะมาลองออกกำออกกำลังกายลองดู ว่าวันนี้ เราน่ะจะสามารถออกกำลังกายได้ กี่นาที เดี๋ยวเริ่มไปด้วยกันเลย จับเวลา เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องทนเพราะอยากสวย เพราะอยากกลับมาผอมเพราะอยากกลับมาหนักสี่สิบเก้าเหมือนเดิม เพราะตอนนี้เราหนักหกสิบหก เพิ่งทำได้หนึ่งนาทีเองแต่รู้สึกปวดขาแล้วทุกคน รู้สึกปวดขามาก ผ่านไปแล้วสองนาที ผ่านไปแค่สองนาทีแต่รู้สึกว่า เวลาผ่านไปประมาณยี่สิบนาทีอ่ะเออ แล้วพวกเธอได้ยินข่าวปะ ที่ประเทศกัมพูชาเขาบังคับคนแก่ไปทำสงครามอ่ะ แล้วตามจริงไหมฉันโคตรสงสารเลยนะ แก่แบบอายุแปดสิบห้าแล้วก็ยังแบบต้องไปทำสงครามกันอ่ะ เมื่อไหร่เขาจะหยุดทำสงครามกันสักที เพราะว่าถ้าเขาหยุดทำสงครามพลเมืองเขากับพลเมืองประเทศไทยมันก็จะได้สบายไง เพราะว่าเราสงสารคนทั้งสองประเทศเลยนะสงสารทั้ง กัมพูชาทั้งคนไทย เพราะว่าเรารู้แหละว่า ประชาประชาชนทั้งสองฝั่งอ่ะก็คือ เขาไม่ได้เขาไม่ได้อยากจะทำสงครามกันหรอกแต่เขาก็ต้องถูกบังคับไง ก็เหมือนตอนนี้ก็เห็นคนกลับบ้านไปเยอะมาก บางคนก็บอกว่าถ้าเขาไม่กลับ ครอบครัวเขาอาจจะติดคุกหรือถึกหรือถูกยึดยึดทรัพย์ ก็เลยสงสารเขาไง บางคนอนาคตกำลังจะดีถ้าไปเป็นทหารก็อาจจะตุยก็ได้ ไม่มีใครรู้ ทั้งคนไทยทั้งเขมรแหละ มีความเสี่ยงเท่าๆกัน Hi, hi, you come here. Come here. Ex Hello. Exercise together. Come. <laughs> อุ๊ย พอเราแบบพูด เล่นไปพูดไปเวลาผ่านไปไวมากแป๊บนึงผ่านไปแล้วสี่นาทีโอเคเดี๋ยวเราหาเรื่องมาเมาส์กันดีกว่าเว้ย แต่วันนี้ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันเป็นอะไรนะฉันก็แบบ ตะกุตะกะยังไงก็ไม่รู้ ตอนนี้เริ่มแบบรู้สึก ระบบเผาผลาญเริ่มทำงานเหงื่อเริ่มออก จะพยายามเล่นเครื่องเล่นนี้ให้ได้ถึงสิบนาที เพราะว่าที่นี่มันมีเครื่องเล่นอยู่ประมาณ ที่ฉันอยากจะเล่นนะประมาณ ห้าเครื่องเล่น เล่นเครื่องเล่นละสิบนาทีก็จะห้าสิบนาทีพอดี โอ้แต่ ซิทอัพเล่นถึงสิบนาทีไม่ได้หรอกซิทอัพแค่แบบ ห้าครั้งสิบครั้งก็พอแล้ว เพราะมันทรมาน เอา หมาฉันมันก็เดินอยู่ข้างหลังฉันนี่แหละ เห็นไหม เห็นไหมแวบๆ พูดไปพูดมาฉันก็งงนะ แบบ ทำไมคนเราต้องแบบไม่รู้จักพอด้วย ทั่วโลกเลยนะแบบ มันมีน้อยมากเลยนะ ที่คนแบบมีแล้วก็ต้องแบบสมควรพอได้แล้วอะไรแบบเนี้ย อย่าว่าคนอื่นเลย บางครั้งฉันก็เป็น ฉันก็แบบ ไม่เข้าใจ ตัวเองเหมือนกัน ผ่านไปละ หกสิบ หกนาทีสี่สิบห้าวินาที ต้องเล่นต่ออีกว้าว อีกสาม อีกสองนาที อีกสามนาที เห็นเครื่องเล่นแบบนี้แบบสิบนาทีมันก็ทรมานอยู่นะ หรือว่าเราจะพักก่อนแล้วไปเล่นเครื่องเล่นอื่น พวกเธอคิดว่าไง เพราะว่าเรารู้สึกปวดขา อืม ขอไปซิทอัพสักแบบ ห้ารอบก่อนได้ไหม แล้วก็ค่อยกลับมาเล่น พวกเธอว่าไง ฉันก็งงนะ ฉันแบบเป็นคนที่แบบว่า ถ้าตั้งความหวังอะไรไว้ ฉันจะทำตามกฎไม่ค่อยได้อ่ะ เออ ปวดขาเวอร์ ตอนนี้ปวดขาประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ <sighs> ฉันคิดว่าสงสัยฉันต้องทำ สงสัยฉันต้องได้ทำคลิปออกกำลังกายให้พวกเธอดูแค่สิบนาทีนี่แหละ ฉันรู้สึกเหนื่อย เธอว่าไง ฉันจะทำแค่สิบนาทีหรือว่าฉันจะแบบพยายามทำต่อไป วันนี้แฟนฉันนะก็รถมอไซค์ไป หาผู้หญิงไปเที่ยวบาร์ ฉันก็เลยต้อง เอารถยนต์มา รถยนต์ก็ประกันหมดละ อย่าต้องได้ไปทำประกัน มีแต่รายจ่ายอ่ะ เออ เหนื่อยทุกคน สิบนาทียัง โอเค สิบนาทีแล้ว อ๋อ โอเค หยุดไปก่อน เวลาสิบนาที เออ เหนื่อยมาก เดี๋ยวเราไปซิท อัพประมาณห้าครั้งเนาะ โอเค วันนี้จะทำได้ถึงห้าครั้งไหมเนี่ย แต่เวลาเรานอนลงไปแล้วขอแบบเอามือแบบ ลองนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ลองเรารู้สึกปวดหลัง หนึ่ง สอง เห็นไอ้หนามไหม
หืม
เห็นไอ้หนามไหม
กิน
อ๋อ
เยอะ
แค่นี้ก็รู้สึก
น้ำไม่อาบ
ปวดใคร
ตั้งหลายปีเนาะ
แล้วใครจะอาบให้มันเนาะ
<laughs> ถ้าน้ำอาบมันก็จะสวยอยู่เนาะสวยอยู่นะหมาตัวนั้นน่ะ
ห้า ใช่
ไอ้มัน มันมีลายจุด ตรงหางมันน่ะ
หก
ใครเอาไปเลี้ยงก็จะโชคดี
อืม หนูอยากเลี้ยง
ลายในหางมันสังเกตดู
หนูอยากเลี้ยงอยู่แต่แฟนหนูมันไม่ให้เลี้ยง
จุดดำๆในหางอ่ะ
เจ็ด แปด เก้า
นี่สุนัขเยอะ
สิบอ่ะ
กำลัง กำลังกินกำลังนอนเหรอขนาดนี้
อืม
ใช่ โอ้ กิน กิน กินก็ไม่เยอะเท่าไอ้หนามหรอก
เหนื่อย
หนามมันเกินสามคำก็
สรุปซิป ซิทอัพได้ประมาณสิบหรือสิบเอ็ด
จะหมดแล้ว
สิบเอ็ดครั้งใช่ปะช่วยคอมเมนต์บอกเราหน่อยนะ เรากลัวเรานับผิดขี้เกียจ
นี่กินทีละน้อย
แบบ กลับไปรีนับใหม่ โอเค ตอนนี้ก็ผ่านไปสิบสองนาทีสำหรับการออกกำลังกาย เดี๋ยวก็จะพาไปเล่นอีกเครื่องเล่นอีกเครื่องหนึ่งเป็น แบบ เหมือนกับวิ่งอ่ะเออ ออกกำลังขา ดูสิ เพิ่งทำไปแค่สิบสองนาทีแบบเหงื่อออกเต็มไปหมดแล้ว โอเคทุกคนเครื่องเล่นนี้ก็แบบเล่นง่ายอยู่ เราคิดว่าเครื่องเล่นนี้เราน่าจะเล่นไปสักประมาณสิบนาทีก็แล้วกันเพราะว่ามันดูเหมือนง่าย โอเคเริ่มได้ เอาวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน ลองไม่จับลองดูจะลองแบบจำลองเหมือนเราวิ่งอ่ะเออ
ไปทางไหนแล้วเกาหลี
<laughs> แถวๆนี้แหละ ต้องพยายามลดไขมันช่วงนี้ <laughs> พยายามลดน้ำหนัก โอเคสรุปเราต้องทำหยุดทำตอนประมาณสิบเก้านาทีโอเค พอเตะขาเสร็จแล้วเราก็จะกลับไปซิทอัพประมาณอีกห้าครั้ง แต่ถ้าทำได้เยอะกว่าห้าครั้งก็จะพยายามทำให้เยอะมากที่สุด จากซิทอัพห้าครั้งแล้วเราจึง จะไปเปลี่ยนเล่นเครื่องเล่นใหม่ ลักกี้เนาะ นาทีพี่เหีย รู้สึกอ่อนแรง เหนื่อย มันทำยากนะ เล่นแบบไม่ต้องจับแบบเนี้ย มันเหมือนจะง่ายแต่ยาก มันต้องได้แบบ ให้มัน balance อ่ะ เวลาจะเดินอ่ะ ไม่งั้นแบบล้มนะคะ อันตรายนะ ถ้าใครเป็นเด็กอย่าอย่าหาทำคนเดียวเด้อ แบบเนี้ย มันอันตรายมาก ขาฉีกได้เลยนะ ถ้าใครเป็นเด็กเราก็แนะนำให้จับราวดีกว่า เพราะตอนนี้มันเตะได้ไกลมากเลยนะดูเนี่ย โอ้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  วันนี้ก็รู้สึกดีใจนิดนึงนะ แฟนพาไปกินข้าวกินเบอร์เกอร์นิดเดียวกินไม่หมดเนาะเออ ได้ห่อกลับบ้าน ฉันคิดว่าฉันทำได้ไม่ถึง หนึ่งชั่วโมงแน่นอน แค่นี้ฉันก็เหนื่อยแล้ว เพราะเธอสรุป challenge ของเรา จบลงเพียงแค่นี้ เหนื่อยมากหอบ สรุป ทำไปได้เวลากี่นาทีอะมองไม่เห็น ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดแต่ก็หักออกไปสองนาที สรุปทำได้ สิบห้านาที โอเค แค่นี้แหละ เหนื่อย